เหลืองฟ้าสง่างามงามลิขิต อนุราชประสิทธิ์ สมศักดิ์ศรี พระบรมโอรสาธิบดี พระราชทานนามนี้ด้วยผูกพัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน วิชาต้านทุจริตศึกษา กับคุณครูวีณา มดตะน้อยค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องความโปร่งใส ความโปร่งใสคืออะไร ใครรู้บ้าง ไปดูกันค่ะ ความโปร่งใสคือการกระทำใดๆที่สามารถมองเห็นได้ คาดเดาได้ เข้าใจได้ การมีระบบงานและขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจน ถูกต้องอย่างตรงไปตรงมาค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ความโปร่งใสภาษาอังกฤษคือ transparency เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการเป็นหัวหน้าห้อง มีการเก็บเงินของสมาชิกในห้อง หัวหน้าห้องจะทำอย่างไร ถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นการทำงานที่โปร่งใส ไปดูกันค่ะ หัวหน้าห้องมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย อย่างถูกต้องละเอียดชัดเจน สามารถตรวจสอบได้ นอกจากนี้หัวหน้าห้องเก็บใบเสร็จในการซื้อสิ่งของต่างๆ เพื่อไว้เป็นหลักฐาน มีการประชุม รายงานผลการปฏิบัติงาน หรือบัญชีรายรับรายจ่ายให้สมาชิกในห้องทราบอย่างสม่ำเสมอค่ะ แบบนี้เรียกว่าเป็นการทำงานที่โปร่งใส มีขั้นตอน มีระบบระเบียบ ถูกต้องและชัดเจนค่ะ เมื่อเรามีความโปร่งใส เราก็จะมีคำนี้ควบคู่ไปด้วยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ความซื่อสัตย์ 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 ความซื่อสัตย์
นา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 ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดท้องไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย
ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะครับ ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลความรู้ คลิปวิดีโอ ซื่อสัตย์เพื่อชาติ ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี ทุกคนสามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติม ไปกดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาฝึกกระบวนการคิดวิเคราะห์กันค่ะ ความซื่อสัตย์ภาษาอังกฤษคือคำว่า honesty เรามาวิเคราะห์เนื้อเพลงไปพร้อมๆกันนะคะ ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี มีความหมายว่าความซื่อสัตย์เป็นทรัพย์สมบัติหรือเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับคนดีค่ะ หากใครไม่มีชาตินี้เอาดีไม่ได้ คือหากใครไม่มีความซื่อสัตย์ ก็จะไม่มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนั่นเองค่ะ มีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดถมไป มีความหมายว่าการมีความรู้เพียงอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอนะคะ ต้องมีคุณธรรมจริยธรรม นั่นก็คือความซื่อสัตย์ด้วยค่ะ คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน มีความหมายว่าคนที่คดโกงไม่ซื่อสัตย์สุจริต ก็จะไม่มีใครที่อยากร่วมงานด้วย หรือรับเข้าทำงานนะคะ ดังนั้นเราต้องมีความซื่อสัตย์กันนะคะ จบไปแล้วค่ะ ความโปร่งใสและความซื่อสัตย์สำหรับวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ โปร่งใสไร้คอร์รัปชันร่วมสร้างสรรค์สังคมไทย วันนี้ไม่มีการบ้าน แล้วพบกับคุณครูวีณาได้ใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ